บ
ตามสัญญาเขารีวิวขาย
รับรถแล้ววันนี้
3
<laughs> มาจากไหนกัน
ยุทธยา
อยุธยาเลยกินข้าวยัง
ยังเลยครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้อย่าไปเที่ยวอยุธยาอยู่
จริงป่ะครับไปเที่ยว
อ่า
ไป วัดโลกาธาตุ
อ๋อ
โลกาธาตุใช่ไหมโลกาธาตุวัด ธรรมวรารามหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
อ๋อธรรมราราม
ใช่ไปตรงนั้นนะครับ
ไปส่งรถเหรอคะ
ไป
เที่ยว
ไอ้บวงสรวง พาคุณบิ๊กไปทำพิธี
ทำพิธี
<laughs> ชอบเปล่าคันนี้ไม่น้อยน้อย
ชอบครับชอบ น้อย
เนาะมาดูรถเองเลยไหม
มาตั้งวันที่10ได้ผ่านเลย
มาวันที่ 10 แล้วทำสัญญา
แล้วก็ผ่านเลย ทำสัญญาก็ผ่านเลย
ผ่านเลยโอ้อนุมัติภายในวันเลยทำอาชีพอะไรครับนี่
ยังไม่ถึง รับเหมา
รับเหมาโอ้ใช้เอกสารยุ่งยากไหม
ไม่
ใช้อะไรมั่งบัตรประชาชนใบเดียวเลยโอ้โห คนนี้เท่าแก่ใหญ่โอ้สุดยอด มาจากอยุธยาสั่งข้าวยัง เรียบร้อยนะครับกินข้าวกินปลาก่อนเนาะเดี๋ยวทำเอกสารเรียบร้อยหมดยัง
ก็เดี๋ยวก็ทำเอกสาร
โอเคแล้วใช้เงินดาวเยอะไหม
วาง200,000
วาง200,000โอ้โหไม่ต้องพูดเลยงั้นนะวาง200,000นะครับปกติเครดิตฟรีดาวได้ไหม ฟรีดาวได้เท่าแก่ใหญ่ผ่อนอะไรมีเครดิตอะไร
มีครับเยอะเลย
มีเครดิตเยอะเลยใช่ไหมอ๋อจะได้บอกพี่น้อง FC ไงอาชีพรับเหมาแนะนำเขาหน่อยเพราะว่าบางคนกลัวไงว่าไม่กล้าเข้ามาถ้าเป็นเท่าแก่ใหญ่อย่างเงี้ยเราใช้เอกสารอะไรมั่ง
ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียว
ก็บัตร
บัตรประชาชนใบเดียวเอาบ่ได้เว้าเลยนะนี่เพื่อนเว้าเองนะนี่
อืม
เพื่อนเว้าเองลูกค้าเว้าเองเด้
ก็ ไปที่อื่นกลัวไม่ผ่านไงก็เลยลองมาที่นี่
เนาะ ครับ โอ้ไปที่อื่นกลัวไม่ผ่านลองมาที่นี่อ้าวลองมาได้เป็นหนี้สมใจนะครับผ่อนแพงไหมผ่อนเท่าไหร่ครับคันนี้
ก็อยู่ รวมประกันแล้ว 8,000
8,000 รวมประกัน 8,000 นะครับชอบถูกใจเลย
ติดใจครับ
วันนี้เอารถอะไรมานั่งรถมาหรือว่า
เมื่อวานนั่งรถตู้มานอนที่นี่
อ๋อนั่งรถตู้อ๋อเห็นบอกว่าเมื่อวานนี้นั่งรถตู้มาแล้วให้เซลล์ไปเปิดโรงแรมให้นอน
จ้ะ
โอ้นอนเต็มอิ่มไหมนอน
อืมนอน
สระแก้วนอนสบายเลย
สบายครับแอร์เย็น
ไม่มีใครมากวนเลยใช่ไหม สระแก้วนอนหลับฝันดีเลยขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวไปพาไปกินข้าวก็ทำสัญญาขอบคุณมากนะครับขอให้ขับขี่ปลอดภัยเดินทางปลอดภัย
ครับผม
ซื้อคันนี้ไปก็ขอให้ถูกหวยเงินล้านเด้อนะครับนึกถึงคันที่3ที่4มาซื้ออีกเด้อ <laughs> ขอบคุณมากครับ
ก็ วันที่10กลับไปซื้อแล้ว
ครับ
ก็พาพี่มาอีกแต่พี่เขาไม่ถูกใจรถมันมีแต่สีขาวเขาไม่อยากได้
อ๋อเหรอ อ๋อ อยากได้สีอย่างนี้
ครับ
ได้ก็ลองดูเดี๋ยวถ้าอันนี้ก็เดี๋ยวสั่งรถให้ ลองคุยกับพี่ดูครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับขอให้โชคดีนะ
อืมครับเดี๋ยวงั้นก็คุยกันครับได้ ครับผม
<laughs> มาครับพี่น้องนี่ของแถมเต็มๆของแถมจุกๆนะครับจัดให้เรียบร้อยได้4ประตูเลขไมล์แค่30โลนะครับไมล์น้อยมากนะครับถูกใจพี่ชายเขาดาว 200,000 เลยนะครับไม่พูดเยอะนะครับก็อาชีพรับเหมาซื้อได้ไหมซื้อได้นะครับทีนี้ก็อยู่ที่ว่ามีเครดิตไหมใช้เงินดาวเยอะไหมนะครับผมติดปัญหาตรงไหนนะครับทักเข้ามาสอบถามพูดคุยได้มื้อนี้เสี่ยยะไปก่อนขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อสวัสดีครับ